สวัสดีครับ คาร์ไบโปรดักต์นะครับนี่วันนี้เราจะมารีวิวเรื่องเกี่ยวกับหุ้มเบาะแบบสวม รถ เอ็ม จี สี่ นะครับ ใครใช้รถ เอ็ม จี อยู่นะอ้าวดูคันนี้นี่คือรถ เอ็ม จี สี่ นะครับดูอ่ะปีนี้ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับนี่ตัว เอ็ม จี สี่ นะครับ อ่ะรถคันนี้เริ่มตั้งแต่ปี สองสาม สองสี่ นะฮะปีนี้ปี สองห้าเบาะเดิมเป็นผ้าผสมหนังนะครับนี่และท่านที่ต้องการรักษาเบาะเดิมไว้ดูเลยครับดูเลยนี่นี่คือหุ้มเบาะแบบสวมแต่เราตัดใหม่ตรงรุ่น เอ็ม จี สี่ เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูตั้งแต่ด้านบนหัวหมอนนี่นะครับนะดูให้จบนะครับท่าน สนใจตรงนี้จะได้ รู้ว่างานออกมาเป็นแบบไหนคุ้มค่าเงินหรือไม่นะฮะดูวิธีการตัดเย็บดูครับดูดูได้ที่ใช้หนังลามิเนตยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูเป็นสัดส่วนดูให้จบนะครับคลิปนี้นะฮะแค่ไม่กี่นาทีแต่ท่านจะได้มีความรู้มานะครับด้านหน้าสัมผัสเราใช้ หุ้มเบาะแบบนี้นะฮะเป็นหนังลามิเนตนะครับตัวเนี้ยด้านหน้าสัมผัสนี่เป็นหนังลามิเนตทั้งหมดสามชั้นเลยนะครับลามิเนตยังไงเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับอันนี้ ในการออกแบบของทางร้านเราเห็นไหมฮะเรามีมีมุมโค้งมุมเว้านะฮะออกแบบมาไปตามสัดส่วนนี่อย่างนี้นะฮะเพื่อจะให้เข้า ตรงกับ shape เบาะของรุ่น เอ็ม จี สี่ มากที่สุดนะครับแต่ก็ชุดสวมเราก็เป็นสวมนะครับไม่สามารถตึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เหตุผลคือสวมเนี่ยช่วยรักษาเบาะเดิมนะไม่ใช้ถอดออกของเดิมก็ยังอยู่อย่างเดิมเราทำตัวสวมออกไปเนี่ยไม่ใช่ใส่ไปก็ย้วยไปย้วยมาไม่ใช่ฮะงานเราสวมไปแล้วเป็นอย่างนี้เลยเนี่ยผมถ่ายให้ดูตั้งแต่ด้านบนลงไปยังด้านล่างเลยนะครับคันนี้ลูกค้าเลือกสีดำนะครับเกรดตัว เอ ตัวหนาแล้วก็ได้เย็บสีน้ำเงินซึ่งจะให้เข้ากับตัวบรรยากาศของรถเดิมๆอันนี้รถเดิมๆนะฮะเขาก็เป็นดำได้น้ำเงินของทางร้านเนี่ยเราออกแบบมานะฮะและลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกรูปแบบการเย็บได้นะครับนี่นี่ฮะนี่ลูกค้าเลือกนะฮะรูปแบบของการเย็บอย่างนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูข้างหลังกันนะครับคันนี้นะฮะช่วยรักษาเบาะเดิมเวลาใส่ไปแล้วเป็นยังไงอ้าวข้างหลังเราทำกระเป๋าเป็นสองข้างซ้ายขวาหนังลามิเนตนี่ลามิเนตให้ดูจากกระเป๋าหลังตัวนี้หนังเกรดพรีเมียมลามิเนต ด้วยฟองน้ำห้ามิลแล้วก็ประกบอีกชั้นหนึ่งด้วยผ้าทีคอร์ดนะครับใช้กันทนทนทั่วๆไปเนี่ยเขาจะใช้ตรงนี้บางๆกันนะครับเพราะก็ลด cost ต้นทุนใช้ไม่เท่าไหร่ตรงนี้ก็จะอ้าหรือจะหย่อนยานไปนะครับแต่ของทางร้านเราไม่เอาดูข้างหลังเราตัดไปตามสัดส่วนเลยนะครับนี่เห็นไหมฮะส่วนหลังนะครับไปอย่างนี้ปึ๊บนะลงมานี่ฮะเห็นไหมฮะนี่ได้ไนล่อนใหญ่ๆเลยเนี่ยเหนียวเหนียวทนทนนะเราใช้ได้ไนล่อนเนี่ยเพราะเรากล้ารับประกันการปีแตกให้ถึงสามปีเลยนะครับเราทำอาชีพนี้กว่าสิบปีนะ เห็นไหมฮะตรงเข็มขัดนิรภัยเหมือนกันเนี่ยเราก็เว้นรูตรงเนี้ยข้างหนังเนี่ยเราก็จะเป็นหนังลงไปให้เลยเห็นไหมเนี่ยนะเราก็สอดลงมาล็อกมาอย่างนี้นะครับนี่นะฮะ ทำเหมือนกับลักษณะของการยึดติดกับเกือบทุกอย่างนะครับแต่นี่คือตัวสวม นะพับนะ พับกลับคืนอย่างเดิมได้หมดนะฮะตามช่องเนี่ยนะฮะสามารถที่จะพับลงมาเดี๋ยวให้ช่างเปิดให้ดูนะครับเนี่ยพับลงมาเป็นอย่างนี้ นี่ฮะพับมาเนี่ยเวลาเราห่อหนังลงไปสวมเนี่ยนะฮะเราปิดไปถึงข้างหลังโน่นเลยนะครับนี่อันเนี้ยถอดออกได้ดูดิครับเนี่ยเห็นไหมฮะของเดิมอยู่ข้างในเนี่ยเนี่ยอย่างนี้แล้วปิดทับลงไปอย่างนี้เนี่ยสวมแต่เราเก็บงานนี่ดูแทบไม่ออกว่าเป็นตัวสวมนี่พับกลับไปอย่างเดิม นะครับล็อกปุ๊บนี่อย่างนี้เลยนะครับฝั่งนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับนี่นะได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับนี่อย่างนี้ นะ พับลงมาอย่างนี้เห็นไหมฮะนี่นะหลักการคืออย่างนี้ท่านได้ปิดข้างหลังด้วยเวลาของมาเลื่อนชนตรงข้างหลังที่เป็นพรมนะฮะนี่เราก็กันไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่คือสำหรับลูกค้าที่ใช้รถ เอ็ม จี สี่ นะฮะ คุ้มค่าเงินท่านแน่นอนนะครับนี่คือหุ้มเบาะแบบสวมเดี๋ยวผมจะอธิบายงานลามิเนตนะครับว่าเป็นยังไงทั่วๆไปนะครับอ่าก็จะเป็นอย่างนี้ หนังทั่วๆไปเนี่ยเนี่ยเห็นไหมฮะพวกที่ใช้ ศูนย์จุดแปด คือหนังมันจะบางนี่อย่างนี้นะฮะบางๆแบบนี้นะฮะนี่คือหนังแต่ถ้าเป็นหนังตัวหนาลามิเนตก็จะเป็นอย่างนี้นี่เห็นไหมฮะเนี่ยมันจะตรงนี้มันจะหนาแล้วก็มีฟองน้ำห้ามิลนะแล้วประกบด้วยผ้าทีคอร์ดเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมครับอยากให้ดูทั้งหมดเลยนี่คือเกรดพรีเมียมของเรานะครับนี่คือตัวหนาเหนียวทนนี่นะครับนะเหนียวทนเป็นอย่างนี้เลยนะฮะนี่นะมาเลือกสีแล้วก็รอรับกันได้เลยนะครับร้านอยู่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ซอยย่อยซอยเก้าหรือสั่งไว้ก่อนมาถึงใส่เลยก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงเราก็ทำเสร็จแล้วนะครับลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่เราเป็นบ้านหลังโรงงานตัดเย็บกันอยู่ที่นี่คนไทยล้วนๆเลยนะครับที่นี่นะฮะเราทำอาชีพนี้กว่าสามสิบปีนะครับมีห้องรับรองลูกค้าลานจอดรถสะดวกสบายนะครับค่าซอยลึกนิดนึงลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นี่แยกย่อยแยกเก้านะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ หรือทาง ไลน์ แอดนะครับแอดนำหน้า ซี เอ อาร์ เก้าเก้า แอดคาเก้าเก้า นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ